สวัสดีครับผมไก่มูนวันนี้เรามาอยู่เกม palworld นะท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้ผมก็เคยอัดไปแล้วนะตอนนี้แล้วผมก็มาอยู่กับ <laughs> ไอ้เหี้ยพี่บอสกูซานเดวิดทานเมื่อกี้ไอ้เหี้ย มึงเปิดซานเดวิดทานอ่ะเมื่อกี้แบบ <laughs> เป็นเงาแบบบึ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 บไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาตัวมันกระตุกอ่ะ เกมนี้เคยเล่นผ่านมาแล้วทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องอะไรมากมั้ง
เออเกมนี้เคยเล่นผ่านมาแล้วทีหนึ่งนะเพราะงั้นก็ไม่ต้องอะไรมากนะท่านผู้ชม
พูดตามกูทำเหี้ย
<laughs> มี quest ด้วยเหรอมันเป็นภาษาอังกฤษตอนนั้นอ่านไม่ออกนะ
คุยกับคน คุยกับคนมันจะเป็น quest ให้
อ๋อ
มันอัปเดตมา
ไหน ผู้ประสบภัยเหรอไม่เคยเจอผู้ ผู้ <laughs> ประสบภัยที่กลิ่น
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่เจอคนที่ไม่มีกลิ่นพาวมานานแล้วฮะเออก่อนนี้คือนรกคนที่มาพร้อมกับฉันไม่เหลืออยู่บนโลกนี้แล้วโดนพาวดุร้ายเอาชีวิตไปหมดไม่เหลือเลยไอ้เหี้ยตายห่ากันหมดแล้ว
กูเห็นเต็มเลย
แม่งคนไม่เต็มเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ฉันพอจะแบ่งเสบียงให้พอตัวรอดได้อยู่หรอกแต่การรอดชีวิตต่อไปนี้เธอจะเป็นคน <laughs> เธอจะเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเองนะจ๊ะไอ้เหี้ยเขียนไม่จบเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ย คิดจะสู้กับกูเหรอ
อ้าว กายทหารมันเสกทหารมาด้วยวะ
อ้าว อ้าวบอส อ้าวมัน มันจ่อลูกซอง
ถ้ามึงเดินลงมามึงถ้ามึงเดินลงมามึงจะเจออีกตัวหนึ่ง
บอสเราไป โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ยิงมันไม่กล้ายิงกูไงมันไม่กล้ายิงกูไงเป็นไงอะโอ้โอ้เอาไอ้เหี้ยมันตายแล้วบอสมันตายแล้วบอสมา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 มันตายแล้ว
เรียบร้อย กูบอกแล้ว
เฮียกูฆ่ามันแล้วบอสฆ่ามันแล้วกูเนี่ยคนฆ่ามันไป
อ่าเชื่อเชื่อเชื่อ
เฮียตำรวจแม่งยิงประชาชนด้วยแต่บอกว่าไม่มีใครรอดชีวิตแล้ววะ <laughs> ขี้โมชิบหายเลยที่ไงผู้รอดชีวิตหรือว่าตำรวจไม่นับเป็นสิ่งมีชีวิตวะ
ผู้รอดชีวิตกูตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว
เฮ้ย แม่งผู้ประสบภัย
ไม่ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นอะ
ผู้รอดชีวิตกูไม่เหลือเลยแล้วล่ะ
เหี้ยกลายเป็นซากแล้ว
แม่งทำมันไอ้เฮียบอส
ก็เหี้ยแล้ว
เนี่ยมึงเจอผู้ประสบภัยไอ้สัสผู้รอดชีวิตสู้กับผู้ประสบภัยคิดว่าใครจะชนะวะก็ต้องผู้ประสบภัยดิใช่ไหมไปท่านผู้ชมเราไปประจนภัยไปสร้างบ้านกันใช่ไหม
เราสร้างอยู่นี่ไหม
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอสอยู่ไหนวะอันนี้
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเห็นละ ทำไมมันไม่ขึ้นในแมปวะ
นี่เนี่ยเราสร้างอยู่นี่เดี๋ยว
อ๋อได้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 โอ้ยที่ดีที่ดีไปท่านผู้ชมเราไปทำการสร้างบ้าน
เนี่ยตรงเนี้ย
ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ตายวะ ตรงนี้เลยเหรอ
เออเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เออข้างล่างนี่เหรอโล่งๆนี่เหรอ
เออ
เอาดิเอาดิ
โล่งดี
นี่ไงไอ้น้องพี่นี่แหละไข่มูลเรียกซีบอสไข่มูล
ไข่มัน
ไข่มันไม่เองอ่าก่อนอื่นเลยกด บี ขึ้นมาสร้างโต๊ะค้าบอสมาตอกช่วยกันหน่อย <laughs> มาตอกกันแล้วแล้วมึงจะ
ได้เลยเพื่อน
<laughs> แล้วมึงจะแยกกันทำไมมันเปลืองของไปเฮียนี่
<laughs>
กูก็ตอกเลย <laughs> ตั้งดิ เฮียมันจะยิน
กูไม่ได้ปัญญาอ่อนเหี้ย
<laughs> มึงปัญญาอ่อนตลอดแหละไอ้เฮียกูก็ระแวงไปก่อนไงไอ้สัตว์เพราะมึงชอบปัญญาอ่อนไงวัด
กูว่ากูจะขโมยของไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เฮียแล้วแม่งไม่มีหินให้ขุดเลยข้างล่างเนี่ยไอ้เฮีย ไอ้บอสบอสตีพาว บอสมึงตีเพื่อนทำไมพาวอ่ะพาวไปว่าเพื่อนนะบอส
คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
<laughs>
เหี้ย
ทำไมมึงไม่จับแมววะ
โดน
พาวคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราแต่มึงตีหัวมันแล้วก็ แล้วก็จับมันเนี่ยนะ
แกเป็นเพื่อนกูละ
เออแกเป็นเพื่อนเลยเพื่อนที่จริงใจต้องตีหัวกันนะท่านผู้ชมอยากรู้จักใครนี่ทุกคนเอา เอาไม้ไปตีหัวเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ไหมบอส
นั่นไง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 
ไหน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  ไหนไหนไหนกูขุดหินอยู่ ไอ้บอสเราจับไอ้ตัวใหญ่ได้เลยเนี่ยตอนนี้
ไม่ได้สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ได้สู้ได้เชื่อกูเนี่ยเชื่อใจกูไอ้มึงเชื่อเชื่อพี่ไข่มูลเนี่ย
จับแมวก่อนไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไปไปเดี๋ยวกูจับแมวก่อนแล้วก็มาสู้ไอ้ตัวใหญ่กันเดี๋ยวจับไอ้ตัวใหญ่โชว์ให้ดูไอ้น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวผลิตลูกบอลพาวก่อน ลูกบอลจับพาว กด R ใช่ไหมปา
กดคิวเพื่อน
เอาเหรอเฮ้ยจะหนีไปไหน เฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ยกลับมากลับมานี่ก่อนได้ไหมครับพี่มึงวิ่งเร็วไปไหนวะขาสั้นๆไอ้สัตว์ <laughs> มันวิ่งลงเขาไปเลยอืมทุบหัวทุบหัวนี่อยากเป็นเพื่อนกับใครให้ทุกคนโอ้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  my god เออ มันเฮ้ยมันเนียนเนียนเลยกูอะ กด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 ยังไงกดอันนั้นยังไง <laughs> กดกดกดดอทยังไง
เหี้ยโคตรกากเลย
กดดอทไม่เป็นสัตว์ แก้แค้น โอ้นี่ไงกดกิ้งกดไปละ กดกิ้งไปแล้วบอสกดกิ้งไปแล้วเอาพาออกมาเรียกไงกด อีเหรอ จัดการมันลูก จัดการมัน เอามันเลย คำสั่งโจมตีศัตรูเดียวกันโอเคจัดการดิลูก เออเออโอ้โหแมวกูใส่นัวกูบอกเลย เฮ้ยน้อง มันมาหาพี่แล้วมึงก็ช่วยกูสิแมวเฮีย ไปไปเลยแมว โอ้ยอ่าแล้วใส่นัวเจอหมัดแมว หมัดแมวใส่นัวบอสสู้มึงมาสู้กับแมวกูได้นะ
สู้หน้ามึงอะ
<laughs> แล้วมึงจะเดินติดหินทำเหี้ยอะไรวะโคตรโง่เลยเหี้ย เหี้ย เฮ้ย เอ้ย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  กูจะฆ่าได้ไอ้แมวเฮียเนี่ย แล้วก็เกมนี้ก็ไม่ใช่อัปเดตแค่ภาษาไทยนะท่านผู้ชมเกมนี้มันก็อัปเดตของ co-op กับ Terraria มาด้วยนะท่านผู้ชมซึ่งน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่ามี
ที่เล่นหลักๆก็คือ
เออ
Terraria เนี่ยแหละ
ใช่ใช่มันมีคาตูลูมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีคาตูลูมี Eye of Cthulhu แล้วก็พวก slime พวกค้างคาวอะไรแบบนี้นะเป็นมอนของ Terraria แล้วก็มีอาวุธของ Terraria เข้ามาด้วยนะ มีอะไรนะ Terra Plasma ปะ
เทราพิษมา
Terra Prisma แล้วก็ พัดมาเลยกู Star Wars ก็มีหลายอย่างนะที่เข้ามาก็ผมก็เลยลองกลับมาเล่นดูแล้วก็ มันเป็นภาษาไทยด้วยก็เลยแบบน่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
เออ
แบบรู้รู้หลายๆอย่างอ่ะเออน่าจะอินขึ้นเยอะเพราะมันเป็นภาษาไทยไง
น่าจะอินขึ้นเยอะ
<laughs> ต้นไม้ล้มด้วยด้วยวะ
เพราะกู ค่อนข้างเหี้ยน่ะ
<laughs> พวกกูค่อนข้างเหี้ยเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยเออ
เรื่องภาษาอังกฤษ
นะท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะ เข้าใจไหม เข้าใจพี่ไข่มูลหน่อยนะมึงเห็นไหมไอ้บอสตัวเขียวๆตรงนั้นอ่ะใครจะจับอยากจับไหม
เอาเลยไหมอ่ะกูจับก่อนได้ไหมล่ะ
เวลสิบห้าเองอ่ะได้ได้ได้แป๊บนึงขอครับลูกธนูก่อนนะงั้นเตรียมตัวแล้วพวกกูพวกกู <laughs> พวกกูปั่นงานใหญ่เลยตอนนี้พวกกูขีดโต๊ะเลยตอนนี้
เฮ้ยมีคนมา
มีคนด้วยเหรอ
ไอ้คนขายของ
เออคนขายของจับสิเออจับจับจับนะฮะผู้ชม
จับจับไว้ดิจับไว้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมีปืนด้วยเหรอไอ้เหี้ยโคตรอเมริกันเลยสัตว์ เฮ้ย
อะไรมึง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 
เฮ้ย enemy bullet enemy enemy ระวังนะ
โดนกูโดนกู
ระวังมันมันต้องการ มันต้องการลูกปืนนะมึงระวังนะ อีกโบ๊ะไม่ตายหรอกนะ ยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยสัตว์สุดท้ายแล้วนะ
มึงอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ
อ่ะฮะ
ปล่อยแม่งเลงเอ้าชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยฆ่าตัวตายเลยไอ้สัตว์ กูถ้ากูได้เป็นทาสกูยอมตายดีกว่าประมาณนี้ป่ะ <laughs> ถ้ากูจะเป็นทาสกูยอมตายดีกว่าบ้าน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มัน
โอ้ยติดพอดีติดพอดี
ไอ้สัตว์ เกือบละเกือบละไอ้สัตว์แม่งฆ่าตัวตายด้วยวะไอ้เหี้ยมึงมึงซันมิทานอีกละ
น่ากลัวเว้ยน่ากลัว <laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้
ระวังกูไปดวงจันทร์นะ
เหี้ย ร้องเพลงดิบอสอะไรเนี่ยแม่
อาโตสกายเดวา
คนละเพลงเลยสัตว์คนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคพร้อมละมา ท่านผู้ชม อยู่ไหนวะไปไหนละอยู่นู่นอยู่นู่นปะ
เดี๋ยวดิ
เอาละมาท่านผู้ชมได้เวลาล่าละ ไอ้น้อง ไหนดูซิเก่งขนาดไหน
เราลากมันมานี่นะลากเข้าฐานเรา
โอเคกูยิงละ
มาลากมาลากมาเก็บเก็บมอนกัน
เกือบละไอ้เหี้ย มาดิมาดิ ตีแทบไม่เข้าเลย
ได้อยู่
ไปเลย
เฮ้ยเหี้ยช่วยกูฮัลโหล ว้าว
แรงงั้นอ่ะ โอ้ยแมวกูซอยยิกเลยสัตว์
เหี้ยมึงหยุดครับของก่อนดิ เหี้ยมึงช่วยพวกกูหน่อย
น่าจะได้แล้วนะ แมวเราโอ้โหแมวเกือบตาย
ตายนะเปลี่ยนตัวด้วย
ระวังนะเกือบตายเลย อุ้ยเกือบไอ้เหี้ย
เออนี่ไงวิ่งเข้ามาช่วยแล้ว
กว่าจะมาไอ้เหี้ย เขาจะตายกันหมดแล้วไอ้สัตว์
เออ
มาแล้ว เอาเป็นเจอร์รวมพลังแมวตาย พอแล้ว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 
มึงดูเลือดไอ้นี่ให้หน่อย โอเคโอเค มาเลยถ้าพอแล้ว
เดี๋ยวค่อยเทรดก็ได้ ได้เลยนะเออไม่ได้ไม่ได้
ถ้าพอแล้วจะได้เก็บ คนละลูกคนละลูกอ่ะ
โอเคโอเค อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะได้ละมาเอาดิให้มึงก่อนเลย
เรียบร้อยแล้ว เออได้ได้ได้ใส่มอนกัน
อ่ะ กูเอา
ร้อย
เอากูรักษาก่อนไปจับเผาใหม่ก่อนนะ
เฮ้ยจับนกไหมจับนกไหม
เอาเดียวเดียวดิอยากขี่นกพอดีเลย
มึงมึง
เฮ้ยขี่ไม่ได้
มึงสอยมาดิ
ได้ได้เดี๋ยวกูสอยมา กูมีแต่เผาไก่อะในตัวกูตอนเนี้ยรู้เปล่า
งั้นมึงเอานกไป จะได้แลกกัน
อ่ะจบ ลงมาละ
โอเค
โอ้ย
ไป
พายุข้าง พายุข้างโอ้เก่งเก่งเฉย
ว้าว
ไอ้บอสเนี่ยแม่งพอเป็นลูกน้องเรากากลงเฉย
ต่างกันด้วยแหละ เมื่อมันต่างกันมันก็เลยเป็นอย่างนี้
เวลเราเวลเราต่ำด้วยแหละมันก็เลยตันเวลเผา
เออ แต่พาว skill ไวขึ้นนะแบบ skill ไม่ขาดไม่ขาดตอน
อืม
เก็บก่อนไอ้เหี้ยกูรู้กูรู้
เออใช่ใช่ จะตายละจะตายละ อุ้ยเชี่ย
ถ้าเรียกออกมา ตายแน่นอน
เรียกออกมาตายเลยพอละพอละ โอ้เกือบตาย
เท่าไหร่
ห้าสิบโอเคได้ได้ได้
โอเค จับไอ้นั่นด้วยไอ้ที่เป็นทากอะ
yes เฮ้ยกูหันไปเจอแมงมอสเกือบละเกือบละ
ไอ้ที่เป็น กินอะ เออแม่งจะจับมันมอสอะ
เออเกือบละไอ้เหี้ยอันนี้พวกเราต้องใช้เป็นสิบอะ
นั่นนั่นตัวนั้นน่ะ
ไหนไหนตัวไหน
จับกูมอสอะแค่ตัวเดียวก็พอเพื่อน
เพราะว่ามึงมีตัวหินด้วยไง
ที่เหลือ
ที่เหลือฆ่าทิ้งแม่งเหอะไปเลย อินซีพี่หกเพิง เฮ้ยเฮียเก่งกิ้งเป็นลูกบอลเลยสัตว์
เฮ้ยตัวรดน้ำตัวรดน้ำเอาเอาไอ้นั่นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพนกวินเพนกวิน
ยิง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 
นี่แน่ ไปเลยพี่หกเพิง เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยป่าไม่โดน
เฮ้ยไก่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเพื่อน เฮ้ยมึงเตะไปลูกบอลเลยตัวมึง เฮ้ยเฮ้ยบอส
อืมเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ข้างบนนั่นน่ะมึงเห็นไหม
ไหนวะ
เนี่ยน่ะไอ้นั่นน่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นโกรธเหรอ
<laughs> มันโกรธอะไรวะน่ะ
กูเปิดให้แม่งตีแม่งให้หมดเลยแล้วกัน
ไปเลยพี่หกเพลิงโลกันของกู <laughs> กิ้งแม่งกูชอบอ่ะการกิ้งของแม่งเนี่ย
เออจริงแล้ว เออ จับไอ้ตัวไฟด้วย
ไอ้เพื่อนมีคนถือปืนอยู่ตรงนั้นด้วย
พ่อมึงวะ
<laughs> พอตาปืนโตไอ้สัตว์
เหี้ย
แล้วก็อยากให้ช่องคุณภาพดีๆแบบนี้เติบโตเร็วๆก็กดไซค์ <laughs> กดไลค์เลยไซค์คอเลย
ไซ
<laughs> กดไลค์กดไลค์และกด sub ด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหช่องคุณภาพขนาดนี้อยากให้ทุกคนเป็นภัยสังคมจริงๆนะ <laughs> กดแชร์เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆคุณอาจจะกลายเป็นภัยสังคมที่แท้จริงไงดีไหม <laughs> ดีนะ
เย้กูล้ม
<laughs> พี่บอสโดนโดนแมวโดนแมวเป็ดฆ่ากลางจริงเลย
เจ็ดอะ กูจะจับมันเพราะว่ามันขุดหินได้
อ๋อมาละไอ้เหี้ย <laughs> สไลด์มาแต่ไกลเลยสวัสดีเพื่อน
สไลด์มาเลย
<laughs> สไลด์มาฮิวไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย พี่น้องพี่มาพี่มาช่วยอ้าว
โอ้ย
เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวเอาเผาออกมาก่อนนะ <laughs> ไปแล้วเผากู แมวมาแล้วบอส
เออตัวแตกคู่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรวะ กูบักไปละเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย บอส กูบัก
บักอะไรวะเพื่อน
ช่วยด้วย
มึงบักอะไรอะ
<laughs> มาดู มาดูกู เอ้ยหายละหายละไอ้สัตว์ โดนยิงแล้วค่อยหายไอ้เหี้ยปืนไฟเจอปืนไฟกูไอ้น้องจนเหี้ยจนห้าร้อยไอ้สัตว์ มันบั๊กแบบกูถือพาวใช่ไหมแล้วนี้กูไปเปิดกรงเว้ยมึงเข้าใจไหมแล้วแบบ <laughs> แล้วตัวกูไขแบบไม่หยุดเลยอะแล้วไขก็ไม่ได้เหี้ยอะไรด้วยแล้วกูก็ยืนไขอยู่มันกระโดดกูก็ยังไขอยู่อะแบบถือร่มมาขึ้นมากูยังไขอะมึงเข้าใจไหม
อ๋อ อ่า
ไขไม่หยุดเลย
เหี้ยกูโดนคนตามล่ากาย
เรามึงโดนเกตลิงระวังนะ ไม่เป็นไรตายเลยบอสเดี๋ยวกูชุบ
เดี๋ยวกูกำลังจับพ่อค้าพาวอยู่แป๊บนึง
กูรู้แล้วทำไมมึงโดนตามล่า
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วฆ่ากูดิ
ยิงไม่โดนเลย <laughs> ตายเลยหายเลยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายตัว สไลด์มาชุบไอ้น้อง ดูดูดูท่าชุบกู ไอ้เหี้ย กูสาวกูสาวไม่หยุดเลย
เออ
สาวอะไร
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรงง
มาสาวพี่บอสไอ้เหี้ย
ระวังพี่บอสเสร็จนะ ไม่ไหวแล้ว
เหี้ย
คุณสิบอสไม่ไหวแล้ว
ไม่แม่ แม่มึงไงไอ้เหี้ย
อื้อ อื้อ เฮ้ยเฮ้ยกูร้อนกูร้อนโอ้โอ้โอ้ โอ้
พี่กายแม่ง
เอ้ยกูร้อนกูร้อนฮอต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  โอ้โหแล้วมันไม่ดับบอส ลาก่อนไอ้เพื่อนญาติ
ทำไมจากกันเร็วเกินไป <laughs>
<laughs> ร้องเพลงเลยไอ้เหี้ย
ไปนรกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนไฟ ตระกูลอุจิวะว่ะ
<laughs>
กูนอนข้างๆดีวะ นอนข้างๆมาเลย นอนนอน ไอ้เหี้ย
นอนเลย
เหยียบหนีเลย เหยียบหนีเลย แต่มือหายไปแล้วบ้านมือหายไปแล้ว
มึงนอนเถอะไอ้เหี้ย
มือหายไอ้เหี้ยนั่นเหยียบหนีเลยสัตว์ แล้วมันจะเหยียบหนีทำไมวะ ขโมยอาหารกู
<chuckles> ทีมมึงขโมยผ้ากูไอ้เหี้ย
กูย่างคืนให้ไหม <laughs> ไม่ใช่กูเอาคืนให้อะ
<chuckles> ย่างเหี้ยอะไรขโมยหน้าด้านๆอะไรก็ยังกล้าพูด
มึงหน้าด้านกูอีกแล้ว
<chuckles>
แม่ง กูย่างอยู่แท้ๆอะ
กูรู้เลย
แล้วแมวไอ้ยไม่ใช่หมากูไปเผาไฟหาพ่อมึงเหรอมาช่วยกูดิ
<chuckles>
กูมองหมาเป็นแมวอะเมื่อกี้
<laughs> ไอ้แมวเหี้ย
แมวเหี้ย สี่สี่คนรวมกันได้แค่นี้เองวะความเร็วอะ
อืม ตาชิบหายไอ้เหี้ย
ไป เอาล่ะท่านผู้ชมเราจะไปกระทืบเพนกวินกันใช่ไหมอยู่ตรงไหนวะ
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยว part หน้าเอาอนุบิสเลย
เออเอาดิไอ้เฮียไปท่านผู้ชม
เพราะว่าถ้าเรากระทืบเออังมันผสมได้อนุบิส
เออได้ได้ต้องไปกระทืบอีไออังด้วย <laughs> อีไออังคือตัวอะไรวะอันนี้คนงงเลย
อืม
พวกกูบัญญัติขึ้นมาเองไงไอ้สัตว์
ไปแล้วจ้า
Two thousand years later.
ช่วยอย่าทำตัวสนิทสนมกู กูทำอะไร มาทักเหรอกูมาทักมึงเหรอ ถ้าอยากจะช้าด่วนฉันจะรับคำท้าเองอ่าถ้าพร้อมแล้วไปที่หอคอยนะไปเจอกันที่หอคอยแต่เธอคงชนะฉันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย <laughs> แม่งดูถูกเลย
บอสตัวแรกให้แท้เดี๋ยวมึงก็โดนไอ้เหี้ย
กู เออมึงก็โดนใส่แม่งตรงนี้เลยได้ไหมได้
มึงตายนะ
มึงดูไอ้หน้ายิ้มตรงนั้นดิ
อย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เหี้ย เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าโดนพี่บอสหลอกแล้ว
โดนควยอะไรไอ้เหี้ย
โดนคุยพี่บอสเหรอ
เออ โดนควยกูเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย เลดอะไรเหี้ย
ทำตัวเหี้ยมาก
แต่มันก็ตอบรับทำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยกูมาแล้วเฮ้ย
กำลังเป็นเด็กปีนเขาอยู่
มึงมาจากทางนี้มึงไม่ไป checkpoint ก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยเช็คตอนออกมา
อ๋อโอเค
หลุดตายไอ้เหี้ย
ไปพร้อม
ไม่กลัวตายแล้ว รักชีวิตกลัวตายรักชีวิตรักชีวิตรักชีวิตกลัวตายรักตัวกลัวตายรักอยู่
ไปเอ้ย เหี้ย พอกูจะกำลังจะเข้าไปแม่ง
รักตัวกลัวตายขึ้นมาเลย
เออ
ไปหนึ่ง
ไป
สอง ปืนไฟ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  เฮ้ยมันสไลด์สไลด์สไลด์หนอนมาแล้ว ปืนไฟปืนไฟปืนไฟ เอาตัวนี้ออกมาฟาร์มดีกว่า
เอ้าไอ้เหี้ย กูโดนไอ้เหี้ยสามหน่อนั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระทืบกูไอ้เหี้ย
ช่วยเดี๋ยวช่วย
จะเอาไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนั่นก่อน
ได้ได้ได้ แมวกูทำอะไรได้วะ
มันกระโดดทับได้มั้งเออ
เนี่ยมันสไลด์มาหามึงแล้วบอส
ว้าว
จะตายแล้วนะ
ก่อน อ่ะมึงจับเลยตัวนี้มึงจับเลย
จะตายแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบแล้ว เอ้ยส่องกระจกดิส่องกระจกดูหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลาโกเว้ยลาโกเว้ยอ่าในระหว่างที่จับ
ได้ละ
ร้อย
ไปดิไหนขอดูความสามารถแมวหน่อยดิ
มึงกดเลขสี่ค้างไว้กาย
ทำไมวะ
แล้วมึงก็สั่งให้มันเป็นโจมตีแบบกระตือรือร้นอ่ะ
มันจะโจมตีแบบบ้าคลั่งเหรอ
เออมันจะเห็นใครก็ตีไป
damage ไม่แรงเลย เฮียโดน atomic ดิดเบิร์ดเมื่อกี้
<laughs> เหี้ย Atomic Brick Bird
เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จบกันไปดีกว่านะกับ <laughs> เกือบพูดว่าโซนาเรียนะกับไอ้ Palworld นะท่านผู้ชมก็กลับมาเล่นดูนะเพราะว่ามันเป็น มี co-op update มาก็คือ Terraria นะแต่เรายังไม่ถึงแล้วก็เป็นภาษาไทยนะทำให้เราอินขึ้นนะ <laughs> อ่านภาษาไทยออกไอ้เหี้ย
รอก่อน
<laughs> พวกกูค่อนข้างกากภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็ช่องดีๆแบบนี้ไม่ควรเงียบๆนะท่านผู้ชมทุกคนก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะช่องเราจะได้กระจายกำลังนะกูจะได้ขยายอำนาจสักทีนะท่านผู้ชมนะช่องไคมูนก็คือการขยายอำนาจนะ <laughs> พูดเหี้ยอะไรเนี่ย เราก็ต้องมาขยายอำนาจด้วยกันนะมาช่วยกูหน่อยดินะอยากถึง
เออ
ห้าพัน sub แล้วช่วยๆกันนะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับไปจบแค่นี้แหละ
บาย
ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายดิพี่บอสบายใหม่ดิ
บาย
หมุนดิหมุนดิหมุนหมุนหมุนดิหมุนโชว์ดิ กูไม่ได้ให้มึงหมุนแบบนี้อ่ะหมุนแบบนั้นอ่ะ หมุนหมุน หมุนหมุนแบบนี้แหละเฮียหมุนแบบนี้แหละ
เออ มันกดไงอ่ะไอ้เหี้ย
กดเลขสี่ที
อ๋อท่าทาง
พี่บอสกู <laughs> หมุนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว ไอ้เหี้ย